ช่วงนี้นะคะใกล้เข้าเทศกาลเจแล้วค่ะ วันนี้ก็เลยอยากชวนทำเค้กนึ่งมันม่วงสูตรเจค่ะ สีออกพาสเทลแบบสวยมาก แถมเป็นสีม่วงตรงกับเทศกาลฮาโลวีนด้วยนะคะเนี่ย บอกเลยค่ะว่าสูตรนี้มันม่วงชูโรงเด่นมากทั้งกลิ่นแล้วก็รสชาติเลยนะคะ เนื้อสัมผัสนุ่มฟูเหมือนฟองน้ำมีความคล้ายกับ sponge cake ค่ะ แต่ว่าไม่ได้เหมือนซะทีเดียวนะคะ ตัวนี้จะเหนียวแล้วก็เด้งมากกว่าค่ะ ไม่ร่วนเหมือนเค้กอบทั่วไป เนื่องจากเราจะใช้วิธีการนึ่งเค้กนะคะ ดังนั้นเนื้อเค้กเนี่ยจะไม่แห้งค่ะ จะมีความชุ่มชื้นมากกว่านะคะ ว่าแล้วก็อย่ารอช้าค่ะ มาเริ่มจากการนึ่งมันม่วงก่อนเลยนะคะ ในคลิปเนี้ยเรานึ่งมากเกินไปค่ะ จริงๆแล้วใช้ไม่เยอะนะ ลืมบอกไปค่ะว่าสูตรนี้นะคะ จะทำได้ทั้งหมด หก ชิ้นนะคะ เมื่อนึ่งมันม่วงเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาทำการปอกเปลือกเลยค่ะ ใครจะปอกเปลือกก่อนแล้วค่อยนึ่ง หรือว่านึ่งก่อนแล้วปอกเปลือกก็แล้วแต่ความสะดวกเลยนะคะ จากนั้นก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ เราจะใช้มันม่วงในสูตรนี้ประมาณ หนึ่งร้อย กรัมนะคะ โดยเราจะนำมาปั่นให้เนื้อเนียนละเอียดค่ะ แน่นอนค่ะว่าสิ่งที่จำเป็นต้องใช้นะคะ ก็คือน้ำค่ะ สองร้อย มิลลิลิตรนะคะ เราจะใช้เป็นน้ำอุ่นนิดหน่อยค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทรายขาว เก้าสิบ กรัมนะคะ สามารถเปลี่ยนไปใช้น้ำตาลทรายแดงหรือน้ำตาลโอทึงได้ค่ะ ในส่วนของความเนียนละเอียดนะคะ ขึ้นอยู่กับความชอบเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าชอบให้มีชิ้นเนื้อของมันอยู่ด้วยก็ไม่ต้องปั่นให้เนียนมากก็ได้ค่ะ เทใส่ถ้วยผสมนะคะ ตามด้วยแป้งสาลีอเนกประสงค์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้ากรัมค่ะ เพิ่มความเหนียวนุ่มด้วยการใส่แป้งมันสำปะหลังอีก เจ็ดสิบห้ากรัมค่ะ ต่อมานะคะเราจะใช้ผงยีสต์ค่ะ หลายคนอาจสงสัยค่ะว่ากินเจสามารถทานขนมปังที่มีผงยีสต์ได้หรือเปล่า เราหาคำตอบมาให้แล้วค่ะ ยีสต์นะคะจัดในกลุ่มเดียวกับเห็ดค่ะ ถ้าคุณยังกินเห็ดในเทศกาลเจได้ก็แสดงว่ากินขนมปังที่ใส่ผงยีสต์ได้เหมือนกันค่ะ แต่ให้ระวังส่วนผสมอื่นในขนมปังแทนนะคะ พวกนมไข่อะไรอย่างนี้ไม่เอาเด้อ โดยผงยีสต์ที่ใช้นะคะ ครึ่งช้อนชาค่ะ เกินเกินได้นะคะ แต่อย่าขาดนะ จากนั้นก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณใส่ส่วนผสมตามสูตรทุกอย่างแล้วเนื้อสัมผัสของแป้งมันออกมาแน่นเกินไปหรือแห้งเกินไปให้ใส่น้ำเพิ่มได้นะคะ เพราะเราก็ไม่รู้ค่ะว่าบางทีเนี่ยมันม่วงของแต่ละคนนะความหนาแน่นมันก็ไม่เท่ากันนะเนาะ ดังนั้นนะคะ ให้เนื้อสัมผัสได้ประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วค่ะ หาผ้ามาคลุมหรือหาอะไรมาปิดฝาเอาไว้นะคะ แล้วก็พักทิ้งเอาไว้หนึ่งชั่วโมงสี่สิบห้านาทีค่ะ เราจะรอให้ยีสต์มันทำงานนะคะ เมื่อครบเวลาแล้วมันก็จะพองฟูขึ้นมาแบบในคลิปเลยค่ะ ข้างในเนี่ยก็จะเป็นอากาศนะคะ เราก็จะใช้ไม้พายนี่ละค่ะตีไล่อากาศออกนะคะ จากนั้นค่ะเราจะใส่น้ำมันพืชนะคะ เราจะเลือกใช้เป็นน้ำมันรำข้าวนะคะ โดยปริมาณหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ และก็ตามด้วยผงฟูนะคะ อีกครึ่งช้อนชาค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันค่ะ ทำให้ผงฟูละลายทั่วให้หมดเลยนะคะ การทำเค้กนึ่งนะคะ สามารถตีแป้งแรงๆได้เลยค่ะ ไม่ต้องกลัวนะคะว่าเค้กมันออกมาแบบผิดรูปทรง หรือว่าเนื้อเค้กมันจะแข็งเกินไป ก่อนจะนำไปนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเตรียมถ้วยกันก่อนค่ะ วันนี้จะใช้เป็นขันข้าวนะคะ ขนาดที่ใช้ในคลิปนะคะ เส้นผ่าศูนย์กลาง แป ปดจุดห้า เซนติเมตรค่ะ แน่นอนค่ะว่าเราจะต้องทาน้ำมันที่ภาชนะทุกชิ้นด้วยนะคะ ไม่อย่างนั้นนะคะ ตอนที่เอาเค้กออกมาเนี่ยมันจะลำบากมากเลยค่ะ เราจะทาน้ำมันบางๆนะคะ ที่เราเทน้ำมันลงไปในถ้วยแรกก็คือทาทั้งหมดห้าถ้วยเลยค่ะ แล้วก็มาถึงขั้นตอนการใส่แป้งเค้กลงไปค่ะ เราจะใส่ไม่เต็มถ้วยนะคะ ใส่แค่ประมาณครึ่งถ้วยพอค่ะ เดี๋ยวมันก็จะพองฟูขึ้นมาอีกค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ
ค่ะ
ใครอยากจะตกแต่งหน้าด้วยการเพิ่มงาขาวงาดำหรือว่าลูกเกดก็ได้ค่ะ ในการนึ่งนะคะ เราจะใช้ไฟกลางค่อนข้างแรงค่ะ ประมาณ ยี่สิบห้า นาทีนะคะ บางคนอาจจะใช้เวลานานหรือว่าน้อยกว่านี้นะคะ ขึ้นอยู่กับความแรงของไฟแต่ละบ้านนะคะ เพื่อความมั่นใจค่ะ ให้เอาไม้จิ้มฟันจิ้มดูก่อนนะคะ ถ้าเกิดไม่มีอะไรติดขึ้นมาก็แสดงว่าเค้กสุกแล้วค่ะ ตอนที่เรานึ่งเค้กเสร็จใหม่ๆนะคะ อันนี้ย้ำเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นการนึ่งนะ ให้เรารีบแกะเค้กออกมาจากภาชนะค่ะ ถ้าเกิดตั้งทิ้งเอาไว้นะคะ เนื้อเค้กจะแบบอมน้ำมาก ตรงก้นอะค่ะ มันจะแฉะแบบสุดๆเลยค่ะ ดังนั้นนะคะ ให้ใช้ไม้พายแบบพลาสติกแบบในคลิปก็ได้ค่ะ หรือว่าจะใช้มีดก็ได้ค่ะ ค่อยๆแสะขอบมันออกมานะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ตั้งผึ่งลมเอาไว้ค่ะ อันนี้ย้ำแล้วนะ เตือนแล้วนะ ใครที่นึ่งเสร็จแล้วไม่ยอมแกะเค้กออกตั้งเอาไว้ในถ้วยเหมือนเดิม เค้กออกมาแฉะอย่ามาบ่นเรานะ
นะ
ที่เห็นในคลิปนะคะ หม้อนึ่งของเราปิดการทำงานเรียบร้อยแล้วนะ เมื่อเค้กของเราผึ่งลมดีแล้วนะคะ ก็ทานได้เลยค่ะ มันจะยังมีความร้อนๆอุ่นๆอยู่ข้างในสักนิดนึง
ค่ะ
ทานแล้วอร่อยมาก ตัวนี้นะคะ
ตัว
ลักษณะมันจะคล้ายๆกับมันโถค่ะ แต่ก็ไม่ใช่ซะทีเดียวนะ ยังมีความเป็นเค้กอยู่ค่ะ ไม่ได้เป็นแป้งมันโถเลยเวลาจะทานนะคะ
เวลา
ถ้าเกิดว่าเค้กมันเย็นมากเกินไปเนี่ย ให้เอาไปนึ่งสักแป๊บหนึ่งหรือว่าเข้าไมโครเวฟสักสิบวินาทีนะคะตัวนี้ต้องกินแบบร้อนๆค่ะ
เค้ก
ถึงจะอร่อย ถ้ากินตอนเย็นแล้วเราว่าไม่ค่อยอร่อยค่ะ เราบอกไปหรือยังว่าตัวนี้คือเค้กนึ่งสไตล์จีนกวางตุ้งนะคะ เขามีชื่อเรียกด้วยนะคะ แต่ว่าไม่กล้าอ่านออกเสียงเลยค่ะ กลัวออกเสียงผิดค่ะ แต่รสชาติอร่อยค่ะ ไปลองทำกันได้